สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาทำวิธีทำน้ำดีท็อกกินนะคะ น้ำดีท็อกนี่ก็ ช่วยช่วยดีท็อกค่ะ ดีท็อกลำไส้ ให้สะอาดนะคะสำหรับคนที่ เอ่อขับถ่ายยากนะคะ แล้วก็ ช่วย ลดพุงด้วยค่ะ ลดพุง อันนี้ดีมากๆเลยค่ะประสบการณ์เคยกินมาแล้วค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เป็นเบาหวาน คนที่คนที่กินยาประจำก็อาจจะ กินยากหน่อยนะคะ ก็ต้องกินข้าว เพราะว่ากินตัวนี้ ไม่ต้องกินข้าวเลยค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ คือจะกินแต่น้ำดีท็อกนี่ทุกวันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะหั่นใบมะกรูดก่อนนะคะ เอ๊ะไม่ใช่ใบนะคะ เป็นผิว ผิวมะกรูดหั่นฝอยๆนะคะ ดีมากเลยค่ะ มันเป็นศาสตร์ของสันติอโศกเขานะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็น ญาติธรรมสันติอโศกค่ะ สมัยสาวๆนะคะ แต่ทุกวันนี้เราก็กินอาหารปกติ เราไม่ได้ กินเจตลอดนะคะ พอเรามีครอบครัวเราก็เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เนี่ยเราจะซอยพริกพริกแห้งนะคะ กับผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่ลงไป ในแก้ว ลองชงกับน้ำอุ่นนะคะ มันจะมีรสเผ็ด อร่อยอยู่ค่ะ พริกเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเราจะเผ็ดเอง แล้วก็ จะมีน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเข้าไป แล้วก็ ใส่น้ำสุกเข้าไปนะคะ ผสมน้ำ เย็นด้วยนิดหน่อยเพราะว่ากลัวมันร้อนมาก แล้วก็ชงเข้าไป เอาให้พอดีที่เรากินได้นะคะ ในหนึ่งแก้วเนี่ย คือหนึ่งแก้วเนี่ย คุณจะต้องกิน ถ้าใครตั้งใจจะดีท็อกนะคะ คือตอนเช้านี่ตื่นเช้ามาต้อง ต้องดื่มน้ำเกลือก่อนนะคะ ดื่มน้ำเกลือหนึ่งขัน หนึ่งขันหรือประมาณสอง สองแก้วนี้นะคะ น้ำเกลืออุ่นนะคะ ดื่มเสร็จมันก็จะช่วยขับถ่าย หลังจากนั้นเราก็ดื่มน้ำ น้ำใบมะกรูดกับน้ำตาลแดง อ่า จะชงอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ คือ คือคุณต้องกินทั้งวันเลยค่ะ ใครที่ตั้งใจที่จะดีท็อกอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะคะ สำหรับคนที่จะดีท็อกและต้องอดทนประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์ค่ะ ต้องกินน้ำดีท็อกเนี่ย น้ำมะกรูดเนี่ย กับพริกแห้ง น้ำตาลแดงสามอย่าง รู้สึกจะใส่เกลือด้วยไหมเนาะ เดี๋ยวลืมชิมก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ต้องใส่เกลือด้วยนิดนึง ใส่เกลือนิดหน่อยตามชอบนะคะ ไม่ต้องเค็มมากค่ะ เอาพอปลาแรมปลาแรมพอดี พอดีดื่มอร่อยนะคะ ต้องดื่มอย่างนี้ทุกวันทั้งวันเลยค่ะ สมมติว่าคุณหิวข้าว คุณก็ต้อง ชงตัวนี้กินค่ะ ทั้งวันค่ะ ไม่กินตัวอื่นแม้แต่คำเดียวค่ะ แต่น้ำเปล่าคุณดื่มได้ แต่แต่อาหารการกินทุกชนิดคุณต้องงดประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เราจะชงแบบนี้นะคะ กินทั้งพริกทั้งผิวมะกรูดเลยค่ะ ใส่น้ำตาลอีกนิดหนึ่ง อันนี้เนอะ อันนี้แก้วมันใหญ่ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ฉีดชงให้อร่อยปากตัวเองนะคะ ผิวมะกรูดนี่กัดเคี้ยวกรุบๆเลยนะคะ ไอ้ที่เราหั่นหั่นลงไปน่ะ คือต้องกินทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งพริกทั้งผิวมะกรูดคุณต้องกัดเคี้ยวกินทั้งหมดเลยค่ะ จะมีประโยชน์มากนะคะ คือดีท็อกค่ะ อันนี้คือดีท็อกนะคะ คุณต้องอดทนประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ดิฉันเคยทำมาแล้วค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ เช้ามาจะขับถ่ายดีมาก นี่ค่ะ ต้องดื่มต้องเคี้ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดแก้ว ถ้าคุณจะชงแก้วสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆลองดูนะคะ มันก็อร่อยดีค่ะ แต่ต้องตั้งใจนะคะ ถ้าใครจะทำดีท็อกตัวนี้นะคะ อันนี้ชงให้ดูครั้งแรกค่ะ ถ้าใครขับถ่ายไม่ดีนะลองเลยค่ะ มันช่วยดีท็อกในร่างกายเราให้สะอาด ลำไส้สะอาด หลังจากคุณกินครบเจ็ดวันแล้วนะคะ แต่ละวันไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ คือจะชงแต่ตัวนี้ดื่มทั้งวันเลยค่ะ หิวเมื่อไหร่ หิวเมื่อไหร่ก็ดื่ม หิวเมื่อไหร่ก็ดื่ม หิวเมื่อไหร่ก็ชง คือเราต้องเตรียมวัตถุดิบพร้อมค่ะ คือมะกรูดสดๆนะคะ สดๆเอาแต่ผิวมันนะคะ นิดหนึ่งหั่นใส่เข้าไป พริกแห้งค่ะ น้ำตาลแดงเกลือค่ะ กินทั้งวัน หลังจากครบเจ็ดวันแล้ว คุณต้องกินอาหารที่เป็นอาหารเหลวก่อนนะคะ ต้องกินข้าวต้มก่อน กินโจ๊กกินอะไรนะคะ ต้องกินโจ๊กกินอะไรเพื่อ เพราะว่าลำไส้เรามันสะอาด เราจะไปกินอาหาร อาหารแข็งอาหารเผ็ดเลยไม่ได้นะคะ เราต้องกินอาหารอ่อนๆก่อน สักมื้อสองมื้อ เพื่อปรับปรับร่างกายของเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นคุณก็ค่อยๆกินอาหารที่มีรสจัดตามไปเรื่อยๆนะคะ ครบหนึ่งอาทิตย์ก็ก็คือหยุดนั่นแหละ หยุดแล้วก็กินข้าวต้มกินโจ๊กค่ะ อันนี้คือสูตรของของสันติอโศกเขานะคะ สมัยสาวๆจะเคยทำอยู่ค่ะ เคยกินอยู่หนึ่งอาทิตย์ ก็อยู่ได้นะคะ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรเลย และสุขภาพเราตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะ วัยรุ่นสมัยวัยรุ่นนะคะ เอ่อทุกวันนี้ก็ไม่มีเบาหวานนะคะ ก็สามารถกินได้ จะมีแต่ไขมันอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าดิฉันจะกินอีกก็ก็ได้ค่ะ เพราะว่าสุขภาพเราไม่มีโรคประจำตัวเยอะค่ะ เผ็ดเหมือนกันนะคะ ถ้าเราใส่พริกเยอะมันก็จะเผ็ดนะคะ เพื่อนๆ เราก็ใส่พริกน้อยๆ หั่นตามที่เราพอกินได้นะคะ มันจะซ่าๆ เผ็ดๆ หวานๆ ผิวมะกรูดเราก็กัดกินเลยนะคะ สำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ มีสิ่งดีๆมาแนะนำเพื่อนๆ ใครที่อยากจะดีท็อกธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ ไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียง เป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ ว่าพอจะมีฝากเพื่อนๆ แล้วก็ พอจะเพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะคะ เป็นสิ่งดีๆอยากนำมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ